โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Garena Free Fire และคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะผมจะมาบอกวิธีในการรับบัตรสร้างห้องอย่างฟรีๆเลยนะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะแล้วก็เราสามารถรับได้สัปดาห์ละใบอย่างฟรีๆโดยที่เป็นบัตรสีเหลืองที่ทุกๆคนชอบและทุกคนทุกๆคนต้องการเลยนะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะทุกคนและวิธีในการรับเนี่ยก็คือง่ายมากเลยนะครับผมแต่แค่ว่าวิธีในวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะลืมกันไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นในตำนานทุกๆคนยังคงจำกันได้และในวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนั้นนะครับผมนี่ก่อนอื่นเนี่ยก็คือเราต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนเลยนะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับเราก็กดไปเลยและวิธีในการรับเนี่ยก็คือง่ายๆนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมีแคลนก่อนนะครับผมนี่ก็จะเป็นแคลนที่เราอยู่เนี่ยแหละทุกคนแล้วก็ถามว่าไม่มีแคลนเนี่ยได้ไหมคือไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีระบบหนึ่งในแคลนที่เรียกว่าการทำทัวร์เนี่ยนั่นแหละครับผมคือวิธีในการรับบัตรสร้างห้องนะครับก็คือก่อนอื่นเราต้องมีแคลนก่อนนะครับแล้วแคลนเนี่ยก็คือไม่ใช่แคลนธรรมดานะครับแคลนที่แบบมีเกียรติยศสูงแล้วก็มีคนค่อนข้างจะเยอะที่เป็นผู้เล่น active นะครับที่คอยเล่นอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนในแคลนไม่เล่นเนี่ยเราก็จะไม่ได้บัตรสร้างห้องนะครับผมและวิธีในการรับบัตรสร้างห้องเนี่ยก็คือให้เราทำการ รอถึงวันศุกร์นะครับและพอถึงวันศุกร์ปุ๊บตั้งแต่เอาง่ายๆนะครับตั้งแต่ขึ้นวันศุกร์เนี่ยให้เราเล่นโหมด สี่ วี สี่ ทั่วไปหรือว่าจะเป็นโหมดหมาป่าเดียวดายหรือว่าจะเป็นโหมดทั่วไปโหมดแรงค์ สี่ วี สี่ แรงค์อะไรก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชนะนะครับผมเราจะได้สิบนะครับเจ้าตัวเนี่ยทุกคนที่ผมกดอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวเกียรติยศนะครับผมถ้าเกิดว่าเราชนะหนึ่งเกมเนี่ยเราก็จะได้มาสิบเกียรติยศนะครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแพ้เนี่ยเราจะได้มาห้าเกียรติยศนะครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นกับเพื่อนในแคลนนะครับผมต้องเป็นเฉพาะเพื่อนในแคลนนะครับมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับเราก็คือวันศุกร์เนี่ยจะต้องเป็นวันที่เราเล่นกับคนในแคลนเยอะสุดแล้วก็ห้ามเล่นโซนฟรีสไตล์นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นโซนฟรีสไตล์มันจะไม่ได้เจ้าตัวเกียรติยศนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ห้ามเล่นวันศุกร์นะครับให้เราเนี่ยทำการเล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เน้นเล่นกับคนในแคลนเราจะได้เกียรติยศมานะครับผม แล้วก็การที่เราจะได้เกียรติยศเนี่ยหลังจากที่เราได้ครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำการรับบัตรสร้างห้องในวันเสาร์นะครับผมก็คือวันเสาร์ตอนเช้านะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอให้ดูก่อนเลยนะครับผมว่ารางวัลแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีรางวัลก็คืออันดับแรกรางวัลแรกเลยนะครับผมจะอยู่ที่สี่ร้อยเกียรติยศนะครับคือรางวัลเนี่ยทุกๆคนในแคลนจะได้รับเลยนะครับผมตอนสี่ร้อยเกียรติยศเนี่ยเราก็จะได้เกียรติยศในแคลนมาห้าร้อยนะครับวันนี้จะเป็นเจ้าตัวเกียรติยศที่อยู่ตรงเนี้ยทุกคนเกียรติยศในแคลนของเรานะครับเราก็จะได้มาห้าร้อยแล้วก็ จะได้แผนที่เสบียงมาสามนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยพอทัวร์ของ แคลนถึง แปดร้อย เนี่ยก็จะได้เจ้าตัวเกียรติยศของแคลนมา แปดร้อย แล้วก็ตัว AirDrop มาสามนะครับและอันดับต่อไปตอน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะได้เกียรติยศแคลนมา หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็จะได้เจ้าตัวตั๋วสัมภาระแล้วก็เครื่องตรวจจับสามอันนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เต็มของทัวร์นะครับเราก็จะได้เกียรติยศมา หนึ่งพันแปดร้อย เลยแล้วก็จะได้บัตรสร้างห้องหนึ่งใบนะครับผมจะเป็นในส่วนของบัตรเหลืองนะครับและไม่ได้แค่นี้นะครับผมเรายังมีรางวัลของตัวเองด้วยนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือในการทำทัวร์เท่าไหร่เนี่ยเขาจะบอกข้างล่างตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้คือข้างบนเนี่ยจะเป็นส่วนของแคลนนะครับว่าทั้งแคลนเนี่ยรวมกันทำแล้วได้เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือเฉพาะของตัวเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำถึงประมาณยี่สิบใช่ไหมเราก็จะสามารถรับรางวัลนี้ได้ถ้าเกิดว่าทำถึงสี่สิบเนี่ยเราก็จะรับเจ้าตัวเงิน สองพัน ถ้าเกิดว่าทำหกสิบห้าก็รับนี่ถ้าเกิดว่าทำเก้าสิบก็รับนี่นะครับแล้วส่วนทั้งแคนเนี่ยถ้าเกิดว่ารวมๆกันแล้วแล้วถึง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเราก็จะได้เจ้าตัวบัตรสร้างห้องแล้วก็รางวัลอีกมากมายเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมกับวิธีการทำทัวร์แล้วก็รับบัตรสร้างห้องนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนท้ายคลิปนี้ผมจะขอทำการสรุปให้อีกทีเลยก็แล้วกันเนาะแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจนะครับผมนั่นก็คือการทำทัวร์เนี่ยเราจะสามารถทำได้ในวันศุกร์นะครับโดยการที่เราห้ามเล่นโซนฟรีสไตล์แล้วก็เล่นโหมดอะไรก็ได้อย่างเช่น สี่ วี สี่ โหมดทั่วไปแรงใหญ่ สี่ วี สี่ แรงอะไรก็ได้นะครับให้เราเนี่ยเน้นเล่นกับคนในแคลนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชนะก็จะได้คนละสิบถ้าเกิดว่าแพ้ก็จะได้คนละห้านะครับแล้วห้ามกดออกนะครับผมเราก็เล่นกันไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเกียรติยศของทุกคนในแคลนจะมารวมกันตรงนี้นะครับผมส่วนเกียรติยศของส่วนตัวเราเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับและวันเสาร์เนี่ยเมื่อหัวหน้าหรือว่าที่ปรึกษาหรือรักษาการเนี่ยทำการกดปุ่มรับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นในของลูกแคนนะครับมันจะขึ้นเฉพาะในของหัวหน้าที่ปรึกษาหรือรักษาการนะครับก็คือเมื่อเขากดรับปุ๊บวันเสาร์เราก็จะสามารถรับรางวัลทั้งหมดนี่ได้ในกล่องจดหมายเลยนะครับผมแล้วก็ข้างล่างเราก็สามารถกดรับเท่าที่เราทำไปได้ตรงเนี้ยทุกคนอย่างเช่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เนี่ยทุกคนเราก็จะสามารถกดรับกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวันศุกร์กับวันเสาร์จะเป็นช่วงของบัตรสร้างห้องของเรานะครับก็คือเราจะได้รับในวันเสาร์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีแคลนกันก่อนนะครับผมแล้วก็ไหนๆพูดถึงเรื่องแคลนกันแล้วเนี่ยผมก็จะขอทำการบอกคนดูนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยแคลนรีไวก็ต้องการคนอยู่พอดีเลยผมจะแบบทำการใจดีรับคนดูเข้าแคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ผมจะมารับเนี่ยมันจะต้องมีแบบข้อตกลงนะครับผมและคนดวงดีและคนพิเศษห้าคนที่จะได้เข้าแคนรีวายในวันนี้นะครับผมก็คือคนที่หนึ่งเลยนะทำการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะครับจะเป็นปุ่ม Subscribe สีแดงๆอ่ะก็คือต้องทำการกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องของผมแล้วก็กดแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับและหลังจากนั้นก็คือให้เราเนี่ยทำการ ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของเราหนึ่งคนนะครับห้ามเกินหนึ่งนะทุกคนประมาณนี้นะครับผมง่ายๆสั้นๆนะครับเราก็ต้องทำตามสามอย่างนี้แล้วก็เม้นมาตรงคอมเมนต์ว่าทำทุกอย่างแล้วครับแล้วก็บอกเหตุผลที่เราอยากจะเข้าแคลนนะทุกคนว่าทำไมอยากเข้าแล้วเราก็เม้น ยู ไอ ดี ของเรามานะครับเดี๋ยวผมจะไป add เพื่อนเองนะครับผมแล้วก็เวลาเราเม้น ยู ไอ ดี เนี่ยเราห้ามเม้นเป็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวมันจะโดนลบออกนะครับให้เราเม้นเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมเราก็พิมพ์ว่าหอหีบนอหนูอะไรก็ว่าไปนะครับให้เราพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมกับคลิปนี้แล้วก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีส่วนไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่างงอะไรยังไงเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าผมจะทำการแก้ความสงสัยให้แล้วผมก็จะพยายามตอบเมนต์ทุกคนนะครับว่าอะไรที่ใครไม่เข้าใจในเรื่องของการทำทัวร์เราก็สามารถที่จะแบบทำการเม้นคุยกันได้นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำการทำคลิปเกี่ยวกับการทำทัวร์มาแล้วนะครับผมจะเป็นคลิปที่ตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้นะทุกคนยอดวิวอยู่ที่ประมาณเอาเป็นว่าน่าจะเกือบสูงสุดในช่องแล้วแหละมั้งผมจำไม่ค่อยได้แล้วทุกคนเราก็สามารถไปหาดูกันได้ในช่องของผมถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจจากคลิปนี้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วแหละทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาละไปละบ๊ายบาย
Chihuahua, Sol to Sol.